รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้ มาพบกับท่านผู้ชม พร้อมด้วยเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับ การเตรียมชีวิตหรือว่าแผน B แผนสำรองของชีวิต สำหรับบุคคลที่ ทำงานกินเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าทำงานทางภาคเอกชน นะครับด้วยสภาวะการต่างๆในปัจจุบัน เหตุการณ์ต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา มีหัวหน้าครอบครัวจำนวนมากมายได้เสียชีวิตไป โดยที่ไม่ได้สอนไม่ได้สั่งไม่ได้เตรียมการอะไรกันเลย คนที่อยู่ข้างหลังก็ลำบาก เราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งบุคคลท่านนี้ถือว่า ทำผลงานระดับชาติระดับโลกไว้แบบไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับเป็นนายทหาร ลูกชาวบ้าน แล้วก็มาเป็นลูกประดู่ นะครับในปัจจุบันนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายทหารประจำสำนักงานตรวจสอบภายใน กลาโหมนะครับ แล้วก็ท่านได้รับโปรดเกล้าเป็นตุลาการศาลทหารกรุงเทพนะครับขอต้อนรับนาวาเอกพิเศษภูมิพัฒน์กุหลาบซ้อนสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขออนุญาตเรียกว่าผู้การแล้วกันนะครับ
ครับพี่
โอเค ท่านเป็นคนที่มีถิ่นฐานบ้านเกิดที่ไหนครับ
ผมเกิดที่กระทุ่มแบนครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ครับครับ
ก็เมืองชายฝั่งใกล้ทะเลอยู่แล้วก็เห็นทหารเรือบ่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมให้เครดิตโรงเรียนหน่อยเรียนประถมมัธยมอะไรที่ไหนมาบ้าง
ผมเรียนประถมที่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนไก่ดีนะครับอยู่วัดข้างบ้านนะครับแล้วก็โรงเรียนมัธยมที่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ
อ่า อ่า อ่า
ปัจจุบันนี้ผมเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าทั้งสองโรงเรียน
อ๋อทั้งสองโรงเรียนเลย
ครับครับ
นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาเรียนโรงเรียนทหารเลย
ครับก็จบมศ.3 ที่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณนะครับ
อ่า
ก็ไปสอบเป็นนักเรียนจ่าโรงเรียนชุมพลทหารเรือ
อ่า ชุมพลทหารเรือ
ครับก็จบจากนักเรียนจ่าโรงเรียนชุมพลทหารเรือก็รับราชการนะก็ออกมารับราชการไปเรื่อยๆนะครับจน
อ๋อ อ่า
มาคิดที่จะเรียนนะครับเสาร์อาทิตย์เอาเวลาว่างไปเรียน
อ่า อ่า
ปริญญา
อ่า
นะครับไปจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จนะครับปริญญาโทก็มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่าครับคุณพ่อคุณแม่เป็นทหารคุณพ่อเป็นทหารหรือเปล่าหรือว่าคุณแม่
ครับ ไม่ฮะเป็นชาวนาชาวสวนธรรมดานะครับมีค้าขายนิดหน่อย
ชาวนาชาวสวนธรรมดา อ๋อแล้วที่คิดไปเรียนเป็นทหารเนี่ยเพราะอะไร
สมัยนั้นอย่างที่บอกฮะเราชาวนาชาวสวนใช่ไหมครับ แล้วก็ลูกหลายคนพ่อแม่ครอบครัวผมเป็นลูกคนโต
อ่า อ่า
มีลูกอยู่มีน้องอยู่7 คนนะครับ
มี8 คนเลยเหรอ
7 คนทั้งหมดนะฮะทั้งผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีนะครับ
อ๋อ อ่า
ทำยังไงดีเราเป็นลูกคนโตเลยนะ ไอ้น้องอีกหลายๆคนถ้าเราได้ไปเรียนสูงๆเนี่ยน้องมันจะลำบากมันจะไม่ได้เรียนเราก็
อ่า อ่า
ไปสอบเป็นทหารดีกว่า
อ่า
เพราะว่า ได้เงินเดือน
อ่า
ได้ตำแหน่งด้วยได้ยศด้วยและรับใช้ประเทศชาติเพราะพ่อเนี่ยสอนไว้ตลอดเวลาว่าเกิดมาทั้งที
อ่า อ่า อ่า
ให้ทำคุณแก่แผ่นดินเกิดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้ามีโอกาสทำได้
อ่า ครับ
ให้ทำเราก็คิดถึงตรงนั้น
นี่ความคิดของชาวบ้านนะขอโทษนะพ่อเรียนหนังสือระดับไหนมาที่ว่าปลูกฝังลูกได้ขนาดนี้
ครับ ก็ม ประมาณก็ชาวบ้านคนบ้านนอกครับ
ป .4
ป.4 ป.5 พวกนี้แถวๆนี้
แต่พ่อก็ปลูกฝังลูกได้ขนาดนี้
ฮะก็สอนลูกตลอดเวลาว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้ทำคุณกับแผ่นดินเกิด
อ่า อ่า
ให้ช่วยเหลือสังคม
อ่า
ตลอดเวลาครับ
ตรงนี้สำคัญแล้วพอจบจากโรงเรียนทหารเรือ ไป เรียกว่า รับราชการครั้งแรกเลย
ครับก็จบทีแรกก็ไปรับราชการอยู่ที่สัตหีบครับฐานทัพเรือสัตหีบครับ
อ่า
จบจากเรียนรับราชการที่ฐานทัพเรือสัตหีบสักระยะหนึ่ง
อ่า
ก็ไปอยู่ที่โรงเรียนชุมพลกลับไปที่เก่าก็ไปสอนหนังสือด้วยนะฮะไปอยู่ที่นั่นสักปีแล้วก็ลงเรือ
อ่า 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 อ่า
ทีเนี้ยไปอยู่ที่เรือก็อยู่เรือเหลืองเรือหลวงหานหักศัตรู
ครับ
นะครับเป็นเรือ กองเรือตรวจอ่าวนะฮะ
อ่า
เป็นเรือจรวด
กองเรือตรวจอ่าว
เป็นเรือจรวดนะฮะเป็นเรือจรวดเรือยนต์เร็วโจมตีครับ
ครับ อ่า
ก็อยู่ที่กองเรือเนี้ยหลายปีอยู่
อ่า
3-4 ปีก็มาอยู่ไปเรื่อยฮะราชการทหารนี่
ครับ
ไปกรมสรรพาวุธ
อ่า
มากลับมาที่กรมพลาธิการทหารเรือ
อ่า
ไป ฐานทัพเรือกรุงเทพนะครับจนสุดท้ายก็ไปอยู่กระทรวงกลาโหมสำนักงานปลัดกระทรวง
อ่า อ่า ครับ
ก็ไปอยู่สำนักงบประมาณกลาโหมนะครับไปเป็นทศ
อ่า
ของ
อ่า
ในทหารผู้ใหญ่นะครับผอ.สำนักนะฮะแล้วก็ไปอยู่กรมเสมียนตานะครับไปอยู่กรมพระธรรมนูญ
ครับ อืม อ่า อ่า
ไปอยู่สำนักงานตรวจสอบภายในกลาโหม
ครับ
ก็อยู่ที่นั่นแล้วก็ไปอยู่ที่ศูนย์การสร้างอาวุธที่ลพบุรี
อ่า อ่า
ก็กลับมาอยู่ที่สำนักงานตรวจสอบอีกจนปัจจุบันนะครับ
ชีวิตอยู่ในแวดวงของทหาร
ครับ
จนกระทั่งจากเกษียณในวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่30กันยาเนี่ยครับ
30 กันยา64นี่นะ
ครับ
จากเกษียณอายุ
ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตทหารอยู่กันจนกระทั่งเป็นลูกประดู่น้อยๆจนกระทั่งเป็นลูกประดู่ใหญ่กันแล้วกันยังไม่ใหญ่ที่สุดลูกประดู่ใหญ่กันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ชีวิตทหาร ให้อะไรแก่ตัวเอง แล้วก็ให้อะไรแก่บ้านเมืองบ้าง
ถ้าได้ไปเรียนนะครับผมถึงบอกทุกคนถ้าลูกชายนะครับถ้าเขาเกณฑ์ทหารนะให้ไปเถอะนะครับอย่าไปหนีทหารอย่าไปเลี่ยงเลย ชีวิตทหารเนี่ยให้ประโยชน์กับ
อ่า
ตัวเราเองและครอบครัวและก็สังคมเป็นอย่างมากเขาสอนเราหมดทุกอย่างนะครับ
อ่า อ่า อ่า
สอนให้รู้จักอดทนสอนให้รู้จักการประหยัด
อ่า อ่า
สอนให้รู้จักแนวคิดวิธีคิดนะฮะคิดอย่างเป็นระบบนะครับคิดอย่างเป็นระเบียบมีวิธีมีกรอบ
อ่า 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 อ่า
ความคิดของมันว่าควรจะทำอะไรทำอย่างไรทำที่ไหนแบบนี้นะฮะมันเขาสอนเราทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะความอดทน
อ่า อ่า อ่า
นะฮะความอดทนความกตัญญูต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
ครับ อ่า มีความภาคภูมิใจ
ครับ
ในความเป็นทหาร
ครับ
ถ้าผู้ปกครองน้องๆเด็กๆเยาวชนที่กำลังดูอยู่ แล้วก็ในฐานะที่ท่านเป็นนายทหารผ่านชีวิตมาแบบนี้
ครับ
ท่านมีความในใจอะไรอยากที่จะสอนลูกสอนหลานเกี่ยวกับความคิดทัศนคติต่อชาติบ้านเมืองบ้างพูดกับเขาโดยตรงสักหน่อยเชิญเลยครับ
อ๋อ ก็ฝากนะฮะทุกๆคนนะครับคือคนเราเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำคัญที่สุดสถาบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสังเกตให้ได้ว่าในสมัยก่อนในสมัยโบราณนะครับมีศึกมีสงครามผู้นำของเรานะครับนะฮะก็คือพระเจ้าแผ่นดินนะครับ พวกเราเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษต่างๆเนี่ย ที่ได้เรามาอยู่ทุกวันเนี่ยนะเพราะเสียเลือดท่านเสียเลือดเสียเนื้อนะครับ เราถึงอยู่สุขสบายในทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
จงรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สถาบันทุกๆสถาบันมีความสำคัญต่อเราที่เป็นคนไทยนะครับ นะคิดให้ดีนะครับเมื่อท่านคิดให้ดีใช้สติท่านจะเห็น นะความเป็นจริง นะฮะในชีวิตของท่านนะครับ
ในฐานะที่เป็นทหารที่ออกปฏิบัติภารกิจชายแดนแม้กระทั่งทางทะเลอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
ก็มีเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เสียชีวิตไปในขณะปฏิบัติหน้าที่หลายคน
เยอะ เยอะเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยนะ ตอนนี้เนี่ย แม่บ้านก็กลายเป็นหญิงม่าย เด็กก็เป็นเด็กกำพร้าพ่อ
ครับ
อยากให้ท่านพูดอะไรแก่ครอบครัวคนเหล่านั้นหน่อยเชิญเลยครับ
ครับก็อย่างที่บอกครับว่ามันชีวิตเนี่ยเรา เลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะปฏิบัติได้นะครับเพราะฉะนั้นนะอย่างที่บอกว่าการปฏิบัติอย่างไรนะฮะ วิธีคิดคิดอย่างไรมันก็ต้องมีกรอบวิธีคิดนะครับมี วิธีการของมันนะครับก็ อย่าไปคิดท้อแท้อย่าไปคิดหมดหวังหมดกำลังใจนะคนเราทุกคน มีเขาเรียกว่า มีวุฒิภาวะมีความดีอยู่ในตัวนะครับเพียงแต่ว่าเราหาจุดของเราให้เจอแล้ว ทำให้เห็นว่า เราฝันที่จะเป็นอะไรเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรนะครับ แล้วเราจะไม่เป็นคนที่จะต้องให้รอให้ใครมาช่วยเหลือเรานะครับ เราต้องดูแลครอบครัวถึงจะไม่มี ผู้นำนะฮะหรือว่า ไม่มีเสาหลักเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับในโลกปัจจุบันเนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ สอนเรานะครับให้เราเรียนรู้นะครับลองผิดลองถูก ปรึกษาหรือ ดูจากประสบการณ์ของผู้ที่ เขาเป็นคนที่ให้ความรู้นะฮะหรือหาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยนี้นะครับความรู้ใน Google เยอะแยะเลย
อืม
นะครับเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะฮะ
อ่า
เขาจะรู้ดีกว่าพวกเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันมีอะไรในนั้นเยอะ
ครับ ครับแล้วจะเกษียณราชการแล้วเนี่ยมีเจ้านายผู้บังคับบัญชาผ่านมาหลายคน อยากจะให้พูดอะไรเป็นพิเศษกับท่านเหล่านั้นบ้างครับ
อ๋อก็ต้อง ขอบคุณนะครับท่านผู้บังคับบัญชาและผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสผมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางราชการและก็ทางภาคเอกชนนะฮะซึ่ง ให้เห็นผลงานเป็นเชิงประจักษ์มากมายนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่า เราก็ อยู่ในความทรงจำนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่เรา ระลึกถึงเสมอนะครับว่าเรา ครั้งหนึ่งเราเป็นคนทำเอง
อืม
นะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชาและผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะแม้กระทั่งครอบครัวนะครับที่ เราทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไม่เคยที่เราว่าเอ้ยอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่ฮะให้ไปทำทำแล้วทำให้ได้ทำให้เสร็จ แล้วผลงานมันออกมาเองนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงต้นเนี่ย ก็ชีวิตความเป็นลูกผู้ชายชาติทหาร ที่ได้รับราชการมาจนจะเกษียณใน วันที่1กันยายนวันสิ้นเดือนกันยายนนี้ 2564 เนี่ย ตลอดชีวิตเนี่ยที่ผ่านมา เพื่อนที่เรียนกันมาก็เสียชีวิตกันนับร้อยชีวิต นะครับก็เหลือแต่ครอบครัวเหลือลูกหลาน แล้วก็ เพลงเกียรติศักดิ์ทหารเสือเนี่ยยังคงใช้ได้ นะครับมโนมอบแด่ผู้ เสวยสวรรค์นะครับผมเชื่อว่าทหารทุกคนเนี่ยจะมีจิตใจมีความแข็งแกร่ง นะฮะแล้วก็จะเจอประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน ไม่ได้สูญเสียหรือจากอะไรไป นะครับไม่ได้อะไรมาเป็นพิเศษและจะต้องอยู่กับมันอย่างถาวร นะครับก็เป็นสิ่งที่ดี ในช่วงต่อไป นะครับก็จะได้มีโอกาส ฟังเกี่ยวกับ ชีวิตหลังเกษียณ ควรจะเตรียมตัวก่อนหรือรอให้เกษียณก่อนและกันเตรียมตัวเพราะว่าอายุ 60 ขึ้นนั้น พร้อมที่จะไปพร้อมที่จะป่วยได้ตลอดเวลา จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับ
With a plan to reach out and connect with billions of people around the world and give them diversified knowledge, education, and share with them the experience from top quality leaders and business experts in order to help everyone improve their quality of life.
To dream a little bit bigger, a little bit faster, you're willing to do a little bit extra, I truly believe that you can be in that category of successful people.
เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
แอร์มาเวลเนี่ยคือหนึ่งละเป็นแอร์สัญชาติไทย เป็นแอร์ของคนไทยที่เข้าใจคนไทยมากกว่าใคร
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร 083 041 8945 083 041 8945
บัวทิพย์คือของขวัญอันล้ำค่าแห่งแผ่นดินไทย ที่ทำให้เกษตรกรไทยได้เติบใหญ่ไปทั่วสุวรรณภูมิ บัวทิพย์กล้าประกาศให้โลกรู้ว่า นี่คือความล้ำหน้าแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีคุณภาพของปุ๋ยไทย เพื่อชาวไร่ เพื่อชาวนา เพื่อชาวสวนโดยทั่วหน้า ด้วยคุณค่าที่ทวีคูณแห่งผลิตผลที่เยี่ยมยอด ปุ๋ยบัวทิพย์พร้อมแล้วสำหรับพันธกิจแห่งการชุบชีวิตเกษตรกรไทยกำลังเปิดโอกาสให้คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วโลก ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับนายทหารประจำสำนักงานตรวจสอบภายในกลาโหม แล้วก็ได้โปรดเกล้าเป็นตุลาการศาลทหารกรุงเทพ ซึ่งเป็นลูกประดู่ นะครับก็ได้เล่าชีวิตของการรับราชการที่ผ่านมานะฮะ แต่ก็ยังมีงานพิเศษ บางอย่างนะครับที่ใช้เวลาว่างในการทำ แล้วก็บางอย่างก็ทำในขณะที่รับราชการด้วย นะครับมีงานสำคัญสำคัญ นะครับระดับชาติบางงานก็ระดับโลกเลยทีเดียว ถ้าไม่บอกตรงนี้หลายคนไม่รู้ว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนที่รับผิดชอบในการวางแผนและก็การดำเนินการต่างๆด้วย นะครับซึ่ง ก็ให้ผู้การภูพิพัฒน์กุหลาบซ้อนหรือว่านาวาเอกพิเศษ นะครับภูพิพัฒน์กุหลาบซ้อนแห่งราชนาวีเนี่ยนะครับ ได้เล่าให้ฟังต่อนะครับว่า ผลงานที่ทำมาในตลอดชีวิตรับราชการ นะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างส่วนตัวที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับในฐานะที่ท่านมาเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคมแล้วในปัจจุบันนะครับท่านทำอะไรบ้างเชิญเลยครับ
อ๋อครับ ก็ ผมก็หาเวลาว่างครับพร้อมกับครอบครัวนะครับเป็น
อ่า
สมาชิกของสโมสรไลออนนะครับผมเป็นนายกสโมสรไลออนกระทุ่มแบนนะครับแล้วก็ลูกด้วยนะฮะก็เป็นเอามาอยู่เป็น
อ่า อ๋อครับ ครับ อ๋อทั้งครอบครัวเลยเป็นสมาชิกสโมสรไลออน
สมาชิกสโมสรไลออนนะก็ไปช่วยเหลือสังคมผู้ด้อยโอกาส
อ๋อยอดเยี่ยมเลย อ่า
ต่างๆนานาในข้อกำหนดของ
ของ
ไลออนนะฮะเพราะเราเป็นผู้ให้นะครับ
ไลออนสากล ครับอืม
ในส่วนของด้านอื่นๆก็ทำบุญทำทานก็ห้ามอบให้โรงเรียนให้ผู้ยากไร้อะไรต่างๆนานานะฮะในส่วนผลงานของผมที่ทำในระดับจังหวัดในระดับพวกนี้ก็มีเยอะนะครับทำแสงสีเสียง
ฮะ ครับ แสงสีเสียงที่ไหนบ้างฮะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับที่แต่ง
ประจำเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่ผมจะเมื่อช่วงนั้นผมจะทำอยู่ปี 49 50 51 ที่แต่งเพลง ให้กับงานที่สะพานข้ามแม่น้ำแควมีอยู่เพลงหนึ่งครับเป็นเพลงสันติภาพนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ครับแล้วก็ทำแสงสีเสียงควบคุมงานทั้งหมดระเบิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างการแสดงนะงาน
อ่า
เมื่อเร็วๆนี้เมื่อปีที่แล้วก็ทำของวันกู้ชาติพระเจ้าตากวันประกาศชัยชนะสมเด็จพระเจ้าตาก
อ่า อ่า
ที่ปทุมธานีนะครับแล้วก็
อ่า
ก็ส่วนใหญ่แล้วงาน5 ธันวา12 สิงหาเวทีใหญ่ๆกลางท้องน้ำหลวงอ่ะเวทีที่ผมทำเอง
ครับ อ๋อ
นะครับที่ท่านเห็นมาจนมาปีที่ถึงปี60ที่ผมไม่ได้ทำ
ครับแล้วงานเอเชียนเกมอะไรเนี่ย
เอเชียนเกมนี่นะฮะคือซีเกมเนี่ย ถ้าท่านเห็นพญานาคที่พ่นไฟพ่นน้ำเปิดปิดซีเกมนะผมเป็นคนทำ
อ๋อเปิดซีเกมที่มีพญานาคพ่นไฟพ่นน้ำเนี่ยอ๋อท่านเป็นคนทำเอง
ที่เชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นความคิดผมแล้วก็ผมเป็นคนทำเองผลิตเองกับมือทั้งหมดพร้อมกับทีมงานนะครับ
อ่า อ่า อ่า
พลุเอฟเฟกต์พลุต่างๆนะฮะ พลุวันเฉลิมแล้วก็พลุซีเกมเอเชียนเกมเอเชียนเกมเอเชียนเกมทั้งเปิดทั้งปิดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ชุดทวยเทพปิติอำนวยชัยที่มีนักแสดงต่างๆในนั้นชุดนั้นทั้งหมดของเอเชียนเกม
ครับ ครับ อ่า
นะผมก็เป็นผู้ควบคุมแล้วก็เป็นผู้
ออกแบบ
ออกรวบรวมเป็นช่วยกันผลิตนะฮะโดยเอาเด็ก
อำนวยการ ครับ
ที่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ
อ่า
มาเป็นตัวแสดงแล้วก็เอาทีมงาน
ครับ
พวกเด็กสิงโตมังกรพวกอะไรลูกน้องผมต่างๆนานานะฮะที่ว่า
ครับ อ่า พูด
เรามีการแสดงด้านแสงสีเสียงมีการจัดอีเวนต์งานระดับประเทศงานเอเปกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลุกระทงสาย
ครับ ครับ อ่า
ที่ท่านเห็นโคมลอยต่างๆในเนี่ยภาพนั้นนะเป็นฝีมือที่เราความคิดเรา
อ่า พูดง่ายๆว่าอีเวนต์ระดับประเทศที่แสงสีเสียงอะไรที่แปลก แล้วก็งานประกวดนางงามท่องเที่ยวโลกครั้งแรกของประเทศไทย
ใช่ ครับประกวดนางงามโลกนะครับ
ครับ
มีหลายๆ
ที่มียักษ์ ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยท่านจัดเหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะแล้วก็งานของการท่องเที่ยว
อ๋อ
กับงานของสสวฮะ SME ทั่วประเทศอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วมีงานอะไรนะเปิดตัวผืนผ้าใบที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อ Hope for Children ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นของ
การกุศล
ใหญ่ๆอันนั้นเป็นงานระดับโลกนะครับเป็นโรงกินเนสบุ๊กนะครับ
อ่า ครับเป็นการสร้างผืนผ้าใบ
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
60,000 ตารางเมตร
ครับ
ยาว12ยาว1,200 เมตรกว้าง 50 เมตร
ใช่ใช่ ที่สนามบินที่สระบุรีนะ
อลังการเลย อ๋อท่านก็รับผิดชอบในงานนี้ด้วย
ครับเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้กำกับช่วยดูแล
มีกระโดดร่มมีอะไรเยอะแยะ
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นงานบอลลูนนานาชาติที่ท่านเห็น
อ่า
ครั้งที่1 2 3 4 5เนี่ยผมเป็นคนช่วยกันทำช่วยกันคิดกัน
ครับ ครับทีนี้กลับมา ที่ว่า คือมันเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตจนสิ้นเปลืองไปมาก
ใช่
ชีวิตเราเนี่ย นั่งคุยกับท่านแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันก็ใช่ กินอาหารเนี่ยตลอดชีวิตมาถึงอันนี้น้ำหนักเป็นตันได้ไหม
โอ้โหคืออย่างที่บอกนะครับ เราเนี่ยมาถึง เขาเรียกว่า60เนี่ยคือผู้สูงวัย
60ผู้สูงวัย
ผู้สูงวัยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ชรา
อ่า ครับ
ผู้สูงวัยเนี่ยเรายังมีความคิดความอ่านมีอะไรต่ออะไรอยู่
อ่า
สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆตั้งแต่เราเกิดมาจนปัจจุบันเนี่ย
อ่า
ผ่านผิดผ่านถูกผ่านร้อนผ่านหนาวมานะฮะ อาหารการกินต่างๆเนี่ยเรา โอ้โหกินมาเป็นตันว่างี้นะครับแต่ทีนี้
ครับ
มันทำยังไงล่ะสุขภาพของเราเราไม่รู้
อ่า มันเข้าปากเนี่ยนะผ่านไปนี่เป็นตันๆนะตลอดชีวิต
ใช่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสุขภาพเราเป็นไงให้ตรวจประจำปีทุกปีมันก็ไม่ได้ผล
อ่า
เราจะต้องรักษาสุขภาพตัวเราเองเราต้องรักษาสุขภาพของครอบครัวเพื่อ
อ่า ฟังที่ท่านโทษนะฟังที่ท่านพูดเมื่อกี้นี่มันเหมือนมีป่าช้าอยู่ในระบบทางเดินอาหาร
โอ้ โหทั้ง เราไม่รู้ว่ามันจะระเบิดออกมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่
อ่า
เราไม่รู้ว่ามันจะเจ็บจะป่วยและจะตายเมื่อไหร่
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรารู้ว่าเราจะต้องรักษาสุขภาพเพื่อให้เรา
อ่า
อยู่รอดเพื่อให้ครอบครัวเราอยู่ดีมีสุข
อ๋อ ครับ
เพื่ออะไรเพื่อให้เราเห็นลูกหลานเราเนี่ย ในวันข้างหน้า
ได้เห็นเรานาน
แล้วก็เห็นประเทศชาติของเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง
ๆอ่า
เราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเรา
ทีนี้ว่าท่านโชคดีที่ว่าเกษียณก็ยังร่างกายแข็งแรงแต่ก็ประมาทไม่ได้
ครับ ไม่ได้
เพราะว่าดูเหมือนกับว่าที่เราพูดเมื่อกี้เหมือนกับมี ไอ้ด้วยการกินอาหารเข้าไปเป็นตันๆเนี่ย ข้างในเนี่ยเหมือนสุสาน
ใช่
แล้วก็เหมือนถูกวางระเบิดเวลาไว้ไม่รู้จะป่วยจะตายเวลาไหนประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่ ครับ
ทีนี้ บางคนเนี่ย ก็ไม่ทันละ แต่ดูเหมือนกับว่าพอท่านเสร็จภารกิจ ของชีวิตในการรับราชการ ร่างกายมันจะต้องไปต่อ
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วจะคืนเอาชีวิตกลับคืนมายังไงเห็นว่าท่านทำโครงการส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคมด้วย
คืออย่างนี้ครับ ผมได้ยินโครงการนี้มา
อ่า
เราเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะทำอะไรหลังเกษียณ
อ่า
พอเราจะทำอะไรหลังเกษียณมันก็มีความคิดว่า จะทำอะไรดีจะทำอะไรกับใครจะทำอะไรที่ไหนจะทำอะไรอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์
อ่า อ่า อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้ยินโครงการ ส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคมนะครับเราก็เขาทำอะไรเพราะเราเป็นนักพัฒนาโดยผมจบยุทธศาสตร์การพัฒนานะ
อ๋อครับ
ผมเรียนจบยุทธศาสตร์การพัฒนาปริญญาโท
ครับ
เราก็มาดูว่าเราช่วยสังคมและเราจะช่วยกันพัฒนายังไง มันต้องช่วยพัฒนาคนที่ใกล้ๆตัวเราก่อน
อ่า
พัฒนาจากตัวเราก่อน
อ่า
ตัวเราต้องดูก่อนว่า
อ่า
เฮ้ย ไอโครงการเนี้ยมันดียังไง
ใช่หรือไม่ใช่ทำได้หรือไม่ได้
ใช่หรือไม่ใช่ทำได้หรือไม่ได้
ไม่ยากจนเกินไป
ใช่
อ่า
ถ้าเราผมก็เลยศึกษาเข้าไปพอศึกษาเข้าไปแล้วเนี่ย
อ่า
เราเห็นว่าโครงการมันทำได้
อ่า
มันดีกับอะไรมันดีกับสุขภาพ
ครับ
มันดีกับชีวิตเรา
อ่า
มันดีกับความเป็นอยู่ของเราของครอบครัวเรา
อ่า ครับ
เราก็อยากจะเห็นคนอื่นข้างๆเรา
อ่า
ผู้สูงวัยนะครับไม่ใช่
ครับ
ผู้ชรา
ครับ
ผู้สูงวัย เขายังมีแรงอยู่เขายังมีสมองมีความคิดนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
ที่เขาจะ ดูแลสุขภาพตัวเอง
อ๋อ เป็นรูปแบบการเห็นว่าเป็นรูปแบบการ
ดู
ฟื้นฟูสุขภาพ องค์รวมแบบครบวงจร
ใช่
อันนี้ก็หมายความว่าป่าช้าข้างในที่ซ่อนอยู่ก็เคลียร์ได้
ทั้งหมด
แล้วไอ้สิ่งที่ซ่อนอยู่ต่างๆก็ป้องกันเนี่ยแก้ไขได้
ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นลำไส้
อ๋อ
หัวใจ ตับไตมันจะค่อยๆกะ
ครับแต่วิธีการส่วนประกอบแรงต่างเหล่านี้เนี่ยเป็นของไทยหรือว่าเป็นมาตรฐานสากล
เป็นมาตรฐานสากล
มาตรฐานสากลนะ
ครับ
เรียกว่าระดับโลกเหมือนกัน
เป็นระดับโลกครับ
นะครับมันเป็น เพราะฉะนั้น โครงการนี้เรียกว่าคืนชีวิตเอาชีวิตให้กลับคืนมา
ใช่
กู้ระเบิดเวลาที่มันซ่อนอยู่ล้างป่าช้าที่มันไม่รู้ว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นอะไรเมื่อไหร่
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ออกกำลังกายก็ยังไม่เท่านะครับออกกำลังกายเป็นส่วนประกอบ
อ่า ครับ
ให้มันเกิดการรีแลกซ์
อ่า
แต่เมื่อออกกำลังกายแล้วเนี่ย มันจะต้องมีตัวช่วยมีตัวเสริมช่วยครับ
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคม
ครับ
นะครับเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคม แล้วก็เราก็มีเรียกว่าการดูแลสุขภาพเอาชีวิตให้กลับคืนมาให้ได้
ใช่
ก็แทนที่จะกลับคืนมาไปซื้อของก็มากินอย่างเดียวไม่ไหวก็ ซื้อมาเป็นธุรกิจเลย
ใช่
ซื้อธุรกิจมาแล้วก็ขายธุรกิจไป
ใช่
มันก็ง่ายดีนะใช้เงินเยอะไหมครับ
ช่วย ใช่ ไม่เยอะครับ
อ่า
หลักพันก็ได้
เหรอ
หลักหมื่นก็ได้
ซื้อธุรกิจมาขายธุรกิจไปเนี่ยนะ
นั่นแหละครับครับ
โลกมันก้าวหน้าถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเพียงแต่ว่าเราใส่ใจกับมันหน่อย
อ่า อ่า
อันดับแรกซื้อมากินเองก่อนอันนี้มันดีกับตัวเราแบบนี้เราเป็นอะไร
อ่า อ่า
เอาเราจะ
อ่า
ดีท็อกร่างกาย
อ่า
เราก็ดูตัวนี้มาว่ามันดีไหม
อ่า ครับ
เราจะดีท็อกหลอดเลือดเราก็ซื้อมานะฮะว่ามันดีไหมพอดีเสร็จปุ๊บเราก็บอกให้ลูกกินให้ครอบครัวกินให้พ่อกินให้แม่กิน
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
พี่น้อง
อ๋อ
พอเขาดีเขาก็
ครับ อ่า
ต่อเขาต่อ
แต่ว่าอันนี้วิธีการจริงๆแล้วเท่าที่ฟังท่านพูดก็คือเป็นเรื่องของการ สื่อสารว่าเรามีอะไรดีแล้วก็ถ่ายทอดความคิดแบบง่ายๆ
ใช่ ง่ายๆเลยครับ
ใครเห็นด้วยว่าอยากจะกอบกู้ร่างกายให้กลับคืนมา
ลองไปซื้อดู
แทนที่จะจ่ายเงินไปก็มีวิธีการเอาเงินกลับคืนมา
ถูกต้อง
ด้วยระบบเทคโนโลยีที่เขานำมาใช้ให้ทันสมัย
เขา นำมาใช้ในมันเป็นระบบอยู่แล้ว
อ่าโอเค
มันเป็นระบบอยู่แล้วครับมันเป็นระบบที่ดีมากนะครับ
ครับ พอดีช่วง1 นาทีสุดท้าย อยากให้ท่าน ขอบคุณอะไรใครเป็นพิเศษเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดอะไรแก่ท่านผู้ชม
ครับ
จะติดต่อสอบถามท่านอะไรยังไงได้เชิญเลยครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผมนะครับนะฮะที่ว่าท่านได้สอนผมในการที่
อ่า
ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอบแทนบุญคุณสังคมช่วยผู้ด้อยโอกาสผมก็สอนลูกหลานผมต่ออย่างนี้นะครับแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่ที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูผมนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือครอบครัวผมนะครับ
อ่า อ่า อ่า
จะมีอะไรจะทำอะไรเราก็คุยกันนะครับเขาก็จะเห็นดีกับเรานะฮะแล้วก็ขอขอบคุณรายการขอขอบคุณพี่ดอนนะครับที่ให้โอกาสผมได้มา
ครับ อ่า ยินดีครับยินดีครับ ครับ
ได้มาพูดในวันนี้นะครับสิ่งดีๆนะครับที่
อ่า
เสนอเนี่ยนะครับอยู่ที่เราคิดนะครับอยู่ที่การพิจารณา นะฮะอยู่ที่ว่าถ้าเราคิดเป็นเราจะเห็นโอกาสครับ
ครับ ภรรยาชื่ออะไรครับแล้วลูกกี่คนชื่ออะไรบ้างทำอะไรบ้างบอกหน่อย
ภรรยาผมคุณผุษดีครับผุษดีกุหลาบซ้อนนะครับ
ครับ ครับ
มีลูกสาวสองคนผม
อ่าอ่า
ลูกสาวก็ นางสาวพรชนก
ครับ
กุหลาบซ้อนก็เป็นนักร้องครับน้องฝ้ายพรชนกนะครับ
อ่า ฝ้ายพรชนกอ๋อเคยได้ยินชื่อฝ้ายพรชนกนะเป็นนักร้อง
น้องฝ้ายพรชนก ครับครับครับเป็นนักร้องอีกคนก็พิมพ์อักษรกุหลาบซ้อนอันนี้เขานักธุรกิจจ๋านะครับ
ครับ โอเค ครับท่านผู้ชมครับก็ได้ประโยชน์ได้ข้อคิดนะครับวันนี้หมดเวลาพอดีขอบคุณท่านผู้การ ภูพิพัฒน์กุหลาบซ้อนนะครับคิดว่ามีโอกาสเราก็คงได้มีโอกาสมาคุยกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับพี่สวัสดีครับครับสวัสดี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 ครับ
ลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ทำสิ่งที่ดี เลือกทางที่ใช่ เป็นอย่างภูมิใจ เพราะได้ เลือก เอง